สวัสดีครับ พบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านมาปลูกผักสไตล์คนเมืองแบบง่ายๆนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับก็ผมก็มาทำคลิปนะครับ ฉลองครบ ห้าหมื่น วิวเอ้ยไม่ใช่ ฉลองครบ ห้าหมื่น ซับของผมนะครับ หลังจากที่ทำ YouTube มาได้ประมาณ แปด เดือนนะครับ ผมก็ได้ ห้าหมื่น ซับนะครับผมครึ่งแสนแล้วนะครับ ต้องรอลุ้นอีกว่าจะใช้ระยะเวลาอีกเท่าไหร่นะครับ จะใช้เวลาประมาณอีกกี่เดือนนะครับ ถึงจะถึงแสนซับนะครับ ก็อยากจะเห็นหน้าโล่เงินไวๆนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการก็คือ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม ครับ เนื่องด้วยโอกาสฉลองนะครับ ห้าหมื่น Subscribe นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องนะครับ ครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่มีงานประจำอยู่นะครับ แล้วก็อยากสร้างรายได้เสริมนะครับ สร้างอาชีพเสริมนะครับ จากการทำการเกษตรนะครับ วันนี้ก็ ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ทำเกษตรแบบมีรายได้เสริม แล้วก็ไม่ออกจากไม่ได้ออกจากงานประจำนะครับ ครับผมผมก็เป็นลูกจ้างคนหนึ่งนะครับ ที่มีงานประจำทำนะครับ แล้วก็ มีเงินเดือนจากงานประจำนะครับ ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ คิดอยากจะมีรายได้เสริมจากงานประจำนะครับ เพราะว่า ตอนทำงานประจำก็จะมีรายได้แค่ทางเดียวนะครับ ก็คิดอยากจะมีรายได้เสริมนะครับ ทำงานประจำนะครับ ก็จะมีเวลานะครับ แปดโมงเช้า ถึง สี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็เวลาที่เหลือก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ช่วงนั้นก็คือก็เลยคิดว่าอยากจะทำอะไรที่มันควบคู่กับงานประจำไปได้บ้างนะครับ สิ่งแรกตัวแรกเลยที่ผมมองนะครับ ก็คือทำ YouTube นะครับ YouTube คือไม่ใช่อ่าช่องนี้นะครับ เป็นอีก สองช่องนะครับ ที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับ ก็จะมีช่อง Art ดี ไอ วาย นะครับ ก็คือ เป็นสิ่งที่ผมรักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือศิลปะนะครับ ผมก็ทำ YouTube เกี่ยวกับศิลปะนะครับ Art ดี ไอ วาย เกี่ยวกับพวกเพ้นเสื้อนะครับ อ่า เพ้นเสื้อ เพ้นรองเท้าอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องนะครับ ก็จะเป็นช่องของเด็ก เพราะว่าตอนนั้นผมมีลูก อ่า มีลูกไอไอค็อกเทลนะครับ ก็เป็นช่อง Black Boy Toy นะครับ ก็จะเป็นช่องแนะนำของเล่น รีวิวของเล่น แล้วก็ประดิษฐ์ของเล่นเองจากกล่องกระดาษอะไรเงี้ยครับ ก็ทำได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะมากินเวลาการทำงานประจำนะครับ เพราะว่าการทำงานพวกนั้นนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ผมอย่างเช่นงานศิลปะนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ เลิกจากงานประจำก็สี่โมงก็มานั่งเพ้นท์นั่งวาดนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ลุกไปไหนครับ มันไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าเราต้องอยู่กับตรงนั้นนะครับ ก็ทำได้ประมาณนึงนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ก็เลิกทำทั้งสองช่องเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับสำหรับการไปทำอะไรอย่างนั้นนะทีนี้นะครับก็พอดีช่วงนั้นนะครับแมด ดี ไอ วาย กลับมาอยู่บ้านนะครับก็คือช่องเพื่อนผมเนี่ยแหละครับแมด ดี ไอ วาย หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับ ก็กลับมาอยู่บ้านนะครับก็คือออกจากงานประจำมาเลยนะครับมาทำเกษตรแบบเต็มตัวนะครับอันนั้นก็คืออาจจะมีพร้อมแล้วก็ได้มันพร้อมทั้งกายทั้งใจทั้งทรัพย์ของมันก็ได้นะครับที่ออกมาทำอย่างนั้นนะครับก็ว่าโอเคนะที่หลุดออกมาได้นะครับแต่ตอนนี้ผมยังหลุดไม่ได้นะครับผมก็ต้อง ทางแมสก็มาแนะนำการปลูกผักนะครับ ว่าทำปลูกผักสิเออมีข้างบ้านนี้มันก็ลงแบบทำช่อง YouTube อีกช่องนึงสิผมก็เลยตอนแรกยังไม่ทำนะครับก็เลยลองปลูกปลูกก่อนปลูกข้างบ้านแต่ก่อนจะปลูกข้างบ้านตรงนั้นนะครับก่อนที่จะย้ายมาตรงนี้นะอันนี้เป็นหลังบ้านนะครับบ้านก็เป็นบ้านพักราชการนี่แหละครับทั่วไปก็ยังอยู่ยังอาศัยอยู่ในหน่วยงานนะครับตื่นเช้ามาก็ลุกไปทำงาน นะครับตกเย็นมาก็เข้าแปลงผักนะครับเที่ยงก็เข้าแปลงผักอ่าสิ่งที่ผมมองนะครับก็คือหลายๆท่านนะครับอาจจะบอกว่าตัวเองมีขีดจำกัดนะครับ ทำงานไม่ค่อยมีเวลานู่นนี่นั่นนะครับ นี่ผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าถ้าเราจะทำนะครับถ้าใจเรารักจริงๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือใจต้องรักนะครับถ้าใจเราไม่รักเนี่ยเราจะไม่สามารถทำอะไรได้นานนะถ้าเราทำในสิ่งที่มันไม่ใช่นะครับผมว่าน่าจะเป็นกันทุกคนนะมันจะทำได้ไม่นานนะครับแต่นี่นะครับผมตื่นเช้ามานะครับอ่าเป็นตารางเวลาเลยนะตื่นเช้ามาหกโมงเช้านะครับออกกำลังกายจนถึงหกโมงครึ่งนะครับหลังจากหกโมงครึ่งนะครับก็เข้าสวนนะครับจนถึงประมาณเจ็ดโมงแปดโมงครับเหลืออีกสามสิบนาทีแปดโมงครึ่งนะครับ ก็อาบน้ำกินข้าวทำงานครับเนี่ยผมจะใช้เวลาอยู่ในสวนประมาณแค่ช่วงเช้าแล้วก็เที่ยงบ้างนะครับเป็นบางวันก็เข้ามาส่องดูผักดูอะไรของผมนะครับแล้วก็ตอนเย็นๆนะครับหลังเลิกงานนะครับผมก็จะทำอีกอาชีพหนึ่งก็คืออ่าเป็นพ่อค้านะครับขายพวกสลัดโลนะครับพิซซ่าเวียดนามอะไรเงี้ยครับก็หาของไปขายตลาดตลาดก็อยู่ติดกับที่ทำงานนะครับคือพยายามหารายได้ให้มันได้หลายๆทางนะครับแล้วก็ตอนเย็นนะครับก็จะออกมาดูสวนอีกนะครับรดน้ำพรวนดินอะไรก็ว่าไปแล้วก็ ถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับมันตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะสร้างรายได้อะไรได้นะครับผมแค่อยากทำคลิปนะครับเพื่อว่าที่จะเอาไว้ดูแล้วก็เอาไว้แชร์กับทุกท่านนะครับที่ดูอยู่ใน YouTube ถ้าโชคดีนะครับหรือถ้ามีคนดูอย่างเงี้ยครับก็อาจจะสร้างรายได้ได้อย่างเงี้ยครับก็ทำมาเรื่อยๆนะครับในช่วงสามเดือนแรกก็ อืมช่วงแรกๆคนดูยังไม่ค่อยเยอะนะครับจะรู้สึกท้อนะครับเป็นปกตินะครับใครๆก็ท้อนะครับเพราะว่าทำตอนแรกเนี่ยมันยังมองไม่เห็นหนทางครับยังไม่เห็นอะไรเลยยอดซับก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับยอดวิวก็ไม่ค่อยขึ้นหลังๆมาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะครับจนสามารถสร้างรายได้ได้ภายในสามเดือนนะครับกฎของ YouTube ก็จะเป็นคนดูคนกด Subscribe หนึ่งพัน ซับเนาะแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมง ในการดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เริ่มสร้างรายได้ได้แล้วก็ เริ่มมีรายได้เข้ามาจากเงิน YouTube นะครับ ก็เลยทำมาเรื่อยๆ เพราะว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะทำ YouTube ก็คือเราปล่อยไปคลิปหนึ่งใช่ไหมจะปล่อยไว้ตอนไหนก็ช่างมันก็หาเงินให้เราได้ทุกวันวันละ สี่ห้า บาทก็ยังโอเคนะผมว่าก็ยังเป็นถือว่าเป็นรายได้นะครับ ก็คือเราปล่อยไว้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรมันอีกเลย ปล่อยให้คลิปหาเงิน Passive Income อย่างเดียวนะครับ เราก็ทำแค่รอบเดียว แล้วก็ทำคลิปใหม่คลิปใหม่ไปเรื่อยๆ ผมว่ามันโอเคมากๆตรงนี้แหละครับ เป็นงานที่อาจจะเราสามารถทำร่วมกับงานประจำของเราได้ แล้วก็ทำในสิ่งที่เรารัก แล้วก็มันเห็นผลตอบแทนนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่โอเคแล้วครับ YouTube แล้วก็อันนี้เป็นรายได้ทางที่สองของผมนะครับ ทางแรกก็คือรายได้ประจำนะครับ แล้วก็รายได้จากการทำ YouTube นะครับ ช่วงนี้ก็สร้างรายได้ได้นะครับ ก็พอมีตังค์เลี้ยงครอบครัวครับ แล้วก็รายได้ทางที่สามของผมนะครับ ก็คือหลังจากที่ทำ YouTube ไปแล้วนะครับ มีคนรู้จักนะครับ ผมก็เริ่มหาผักแปลกๆมาปลูกเยอะขึ้นนะครับ เช่นพวกเคลพวกนี้ครับ อันนี้คือตัวท็อปของสวนของผมเลยนะครับ top secret เลยตัวนี้ แล้วก็จะมีพวกอะไรผักแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ก็เลยมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็ผมปล่อยคลิปเคลลงไปนะครับ หลายท่านก็ถามมาว่าซื้อเมล็ดพันธุ์จากที่ไหนนะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ ผมได้นำเข้านะครับ import นะครับ เข้ามาแล้วก็ทีละเยอะๆนะครับ ถ้า import ทีละน้อยมันก็ไม่คุ้มค่าที่ผมจะสั่งมาปลูก เพราะว่าผมต้องการสั่งมาปลูกแค่อย่างเดียวนะครับ ตอนแรกก็ได้ import เข้ามาก็ได้สั่งทีละเยอะๆ มันก็เลยเหลือนะครับ แล้วก็มีหลายท่านสนใจนะครับ ทักเข้ามาบอกว่าอยากได้เมล็ดพันธุ์นะครับ ผมก็แบ่งขายนะครับ เมล็ดพันธุ์ของผมอาจจะราคาสูงกว่าที่อื่น แต่ไม่แน่ใจว่าที่อื่นราคาเท่าไหร่นะครับ แต่คุณภาพผมก็น่าจะดีกว่าที่อื่นนะครับ เพราะว่าผมรับประกันการงอกประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ งอกดีนะครับ ถ้าใครที่ซื้อกับผมไปแล้วลองปลูกดูนะครับ ก็จะรู้ว่ามันงอกดีมากๆนะครับ แล้วก็พันธุ์ก็เป็นพันธุ์แท้นะครับ สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ เอาไว้ไป ขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ ถ้าใครปลูกให้มันถึงประมาณ สามสิบ ปีนะนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีต้นไหนที่สามารถ เก็บเมล็ดพันธุ์ได้เลย เพราะว่าเป็นเคลเด็กๆหมดเลยนะครับ มันเดือน สองเดือน สามเดือนประมาณนี้ครับ ยังไม่ค่อย ยังจะไม่ได้เห็นเมล็ดพันธุ์ง่ายๆหรอกครับ ผมว่าเคลเป็นผักที่อยู่ได้นานนะครับ ครับ ก็เป็นรายได้ทางที่สามของผมนะครับ ก็คือขายเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วเมล็ดพันธุ์ยังไม่จบครับ ก็มีคนเข้ามาเม้นอีกนะครับ บอกอยากได้ต้นกล้าต้นอะไรพวกนี้เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมก็ส่งนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับ การส่งของหน้าร้อนนะครับ ผมก็เป็นห่วงผักนะครับ ผมพูดจริงๆเลย ไออยากขายผมก็อยากขายครับ ตังผมก็อยากได้แต่ส่งของหน้าร้อนน่ะ ยิ่งเป็นผักแล้วก็เป็นต้นด้วยครับ ผมว่า ไปถึงมือผู้รับแล้วมันไม่ happy ทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมว่าอาจจะตายแล้วก็ใบเหลืองนะครับ เพราะว่าอากาศอบอ้าวนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านที่สั่งกับผมไว้นะครับ จะมีบางท่านที่ได้เนาะที่อยู่ใกล้ๆอย่างเช่นขอนแก่นอะไรเงี้ยก็สามารถส่งได้ครับ นี่ก็คือรายได้ทางที่สามของผมคือเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม อันนี้คือทางที่สี่นะครับคือขายพวกผักพวกอ่ะใบเคลเนี้ยก็มีคนมาติดต่อซื้อนะครับเรื่อยๆนะครับจนไม่พอขายเนาะช่วงนี้ผมก็ปิดสวนไม่ขายแล้วนะครับรายได้ทางที่สี่ก็คือขายต้นผักนะครับขายกล้านะครับช่วงหน้าหนาวผมจะส่งนะครับแต่หน้าร้อนก็กลัวเด็กๆตายกันหมดนะครับอันนี้คือรายได้ทางที่สี่นะครับรายได้ทางที่ห้าครับจากผักนะครับที่พวกปลูกผักสลัดนะครับผมก็เอาไปเพิ่มมูลค่าให้มันเป็นสลัดโลนะครับก็ขายของตลาดทุกวันนะครับปลูกอะไรที่ตัวเองได้ใช้นะครับพวกสลัดพวกหอมป้อมหอมต้นนะครับแล้วก็ขายพิซซ่าเวียดนามนะครับก็จะได้ใช้พวกหอมพวกนี้นะครับผักที่เราได้ใช้ในการทำของขายนะครับผมก็จะปลูกไว้เพื่อลดต้นทุนนะครับแล้วก็ลูกค้าก็จะได้กินของดีๆด้วยเพราะว่าผมปลูกแบบปลอดสารเนาะครับสลัดโลอ่าสลัดโลของผมก็จะเป็นผักแบบปลอดสารนะครับถ้าผักสวนผมไม่พอผมก็ไปซื้อสวนแมสมาสวนแมสไม่พอก็จะไปซื้อรายการใหม่ช่องเพื่อนผมครับกำลังทำช่องใหม่อยู่ชื่ออะไรวะปลูกสุขข้างฝันนะครับเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเหมือนกันนะครับก็ปลูกผักช่วงนี้บ้าปลูกผักกันทั้งแก๊งครับก็ไปซื้อสวนนั้นมานะครับถ้าสวนนั้นไม่มีผมก็ไปสวนหมอลำปลูกผักอีกคนนึงนะครับเพื่อนผมก็เป็นหมอเหมือนกัน <laughs> เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเหมือนกันครับก็ปลูกผักกันเต็มเลยตอนนี้แต่ช่วงนี้หน้าร้อนผักขาดนะครับก็เลยหาผักจากสวนเพื่อนๆนะครับมา แปรรูปขายมาเพิ่มมูลค่านะครับก็เป็นรายได้ทางที่สี่นะครับแค่นี้นะครับรายได้ของผมก็จะมีรายได้ประจำนะครับ YouTube เมล็ดพันธุ์ขายต้นนะครับขายกล้านะครับแล้วก็รายได้จากผลผลิตในสวนก็คือเอาไปเพิ่มมูลค่าให้มันเกิดมูลค่าใหม่ขึ้นมานะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครนะครับที่คิดว่าอยากจะมีงานอดิเรกทำแล้วก็สามารถหาตังค์ได้ด้วยนะครับก็เลือกจากสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ตัวเองชอบนะครับไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องทำแบบเกษตรเหมือนผมก็ได้ครับคุณอาจจะมี hobby อย่างอื่นอย่างเช่นคุณอาจจะเก่งด้านไหนด้านหนึ่งคุณก็ถ่าย YouTube ถ่ายวิดีโอลงไปนะครับคุณอาจจะเล่นเกมเก่งนะครับก็สามารถ cast เกมได้ทุกวันนี้โอ้อาชีพ cast เกมแบบ รวยมากๆนะครับผมผมเชื่อว่านะครับทุกท่านจะมีหลายๆท่านนะครับที่ทำงานประจำอยู่ยังไม่แน่ใจว่าจะตัดสินใจจะออกไปทำเกษตรดีหรือเปล่านะครับตอนทำงานประจำอ่ะก็ทำเกษตรร่วมไปด้วยเหมือนผมนี่แหละแต่เห็นมันได้รายได้เอ้ยถ้าเราออกไปแล้วเราน่าจะทำได้เยอะกว่านี้นะเนี่ยผมอยากให้คิดอีกทีนะครับคิดลึกๆนะครับถ้าออกไปแล้วนะครับหนึ่งที่คุณจะหายนะครับก็คือรายได้จากงานประจำนะครับหายแน่ๆครับแล้วก็ไม่มีหลักค้ำประกันว่าผลผลิตการเกษตรของคุณเนี่ยจะออกตรงตามเป้าตลอดนะครับเพราะว่าการทำเกษตรมันจะมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อยู่ก็คือ นะครับสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ อันนี้คือควบคุมไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งพายุเข้าสวนของคุณบึ้มทีเดียวเนี่ยหายไปกับตาเลยนะครับผม นี่ครับอันนี้คือความเสี่ยงสุดๆแล้วนะครับแล้วก็เรื่องราคาผลผลิตนะครับก็ไม่ได้นิ่งนะครับก็สวิงไปมาแล้วแต่เศรษฐกิจนะครับนี่อันนี้ผมว่าเป็นความเสี่ยงสุดๆแล้วนะครับสำหรับการออกไปแล้วถ้าเกิดคุณไปทำอย่างนั้นแล้วไม่มีเงินทุนสำรองเลยเนี่ยถ้าเกิดโดนพายุบึ้มลูกเดียวเนี่ยคุณต้องปลูกใหม่ลงทุนใหม่นะครับนี่แหละครับคือความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราจะบริหารความเสี่ยงยังไงนะครับแล้วก็ทำหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่น ทางแมสก็ไม่ได้ทำแค่ที่ออกมาก็ไม่ได้ทำแค่เกษตรนะครับก็ทำอุปกรณ์เครื่องการเกษตรแล้วก็ขายพวกเมล็ดพันธุ์ขาย ดินขายอะไรของเขาครับก็แล้วก็มาขายของที่ตลาดกับผมด้วยตอนเย็น <laughs> ก็หาหลายๆทางนะครับเผื่อมีอันนึงล่มมันก็ยังมีอันนึงที่คอย support นะครับก็เป็นประสบการณ์ของผมนะครับที่หารายได้จากการทำเกษตร เล็กๆนะครับแล้วก็ควบคู่ไปกับการทำงานประจำนะครับให้มีรายได้ passive income เข้ามาหลายๆทางนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าท่านไหนนะครับอยากจะลองทำดูนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับว่าต้องทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมองที่บริบทเรานะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้เรามีอะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงไม่ให้กระทบกับงานที่ทำงานประจำอยู่นะครับแล้วก็ให้ให้อ่าที่เราทำเนี่ยมันยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ก่อนอื่นก่อนอื่นเลยต้องหาสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับแล้วก็มองตัวเองว่ามีอะไรบ้างค่อยลงมือทำให้มันเหมาะสมกับ บริบทของเรานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้กำลังใจนะครับทุกท่านที่กำลัง มองหานะครับ อยากจะสร้างรายได้เสริม ในระหว่างทำงานประจำนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมครับผมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขอขอบคุณนะครับที่นั่งฟังผมสปอยอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางรายการนะครับ ขอบคุณครับสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ดูผม ดูช่องของผมนะครับแล้วก็สนับสนุนช่องผม อย่างดีเรื่อยมานะครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ